สวัสดีครับสวนเกษตรป่าเต็งรัง สิรภพฟาร์ม ได้เวลาปรุงแล้วครับบัดนี้ เอี่ยนสดๆครับ สุดยอดเลย ข้างเมื่อกี้ได้ปลาไหลนี่ก็ได้ ตั้งโตตั้งโดดอยู่เมื่อกี้นี่ คนนี้บะตัวเอ้ยบุญหุ่มมันยังตีอยู่น่ะครับ
โอ้ย ตีตัวบ่ทันตายเนาะ
สดมาก สดมากครับพี่น้อง สดมากเลย ยังสดๆอยู่ครับ ปลาไหล
อีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงได้ปรุงได้ซิมเพิ่นว่า บุญหุ่มว่า อื้อหือ ปลาไหล ต้มปลาไหลสดๆครับ พี่น้อง มาเด้อ บุญศรีเด้อ พงพันธุ์มาเด้อ พงพันธุ์ พงพันธุ์ มากินต้มปลาไหล ต้มเอี่ยน อันนี้ต้มหน่อไม้
หน่อไม้สด
หน่อไม้สดพร้อมเพิ่นว่า นี่
ปรุงเนาะ
ปรุงเลยบ่อาจารย์
ปรุงเลยเด้อ
วิธีเพิ่นก็ใส่เสียปลาร้าก่อน ปลาแดก นี่ใส่ปลาแดกไปสักพีหนึ่งเลยครับ
ใส่มะขามหรือใส่หมูแดง
แล้วแต่ท่าน เอาหยังก็ได้ ใส่เบิด เอาตามไอ้เชฟ
แต่ว่าใส่หมูแดงก็แซ่บ ใส่มะขามก็ดีเนาะ
แม่นครับ
ใส่เนาะ
ตามเชฟครับ ตามเชฟครับ ตามเชฟครับ
คือสิวิงๆเนาะ
ตามเชฟด้วยครับผม นี่ครับ บ้าน
มะขาม มะขาม
เพิ่นอยู่ทุ่งนานะครับนี่ ชีวิตนี่มีความสุขมากเพิ่นว่า อยู่ไฮ่อยู่นา เราบ่กลับขึ้นไปบ้านจักเทื่อเลย ตั้งแต่มานานี่ โอ้ บุญโฮมสุดยอดเลย ใส่มะขามเข้าไปเลยครับ อยากกินหยังก็ได้กินแล้วว่ะ ไก่นี่กินจนเบื่อว่าซั่น นี่มื้อนี้มีปลาไหลมื้อนี้ ใส่เกลือเข้าไปสองทัพพี เอ้ย สองช้อนเนาะ
โอ้ย สองช้อนเนาะ โอ้ย
สองทัพพี
สองทัพพีกินบ่ได้นี่
หมู่แต่สมัยเรียนมันเลยครับนี่ สมัยเรียนแต่ ป.1 นำกันหมดเลยนี่ หมู่นี่ สมัยก่อนมาตัดผมอยู่หั่นเนาะอาจารย์เนาะ ไผตัดผมมาแต่ก่อนเหรอ เสียสมัยตอนเราเรียนไหม
ห่วย
มีร้านตัดผมอยู่
พ่อใหญ่ดี พ่อใหญ่เกลือแล้ว
บ่
ตั้งแต่กี้
ไปตัดผมเฮือนบุญหุ้มจังซี่แหมเพิ่นว่า
พ่อใหญ่ดี สีสุข
อ๋อ
ไป
ตัดผมเฮือนไป <laughs> นี่ก็บ้านบุญหุ้มตะกี้ นี่ครับพี่น้อง เอ้ย พุ่น เอ้ย เอี่ยนสดๆครับ จะได้สิได้กิน หาก็บ่ได้กิน ซื้อก็บ่ได้กินนี่ แต่มันบ่มีนี่
โลละ 200 เด้อครับเด้อ นี่เด้อ
นี่ครับผม พุ่นน่ะ เอ้ย ถ้ามีก็มีจะกินแต่เอี่ยนเลี้ยงนะ ที่เขาเลี้ยงไว้นะ
โอ้ย เฮาบ่ เฮาซ่าดอกตัวนั้น บ่มีก็บ่กิน
เออ อันนี้เอี่ยนธรรมชาติครับ เพิ่นไปแทงมาจากหนอง จากคลองเลย
อ่ะ พักก่อน
ครับผม นี่เพิ่นก็ให้ อันนี้พักไว้ก่อน มันปรุงแล้วก็สิพักไว้ก่อน จังว่าจังว่ากันใหม่ครับผม นี่ครับพี่น้อง
เปื่อยละ
เรียบร้อยบ่จัดนี่
เออเปื่อยแล้ว
โอ้เนี่ยตอนนี้สุกแล้วครับผมสุกแล้วครับตอนนี้ บุญว่าสุกแล้ว
เปื่อยเบิดละ
พร้อมจะกินแล้วครับ อู้หอมป่ะอู้หอมจัดหอมหอมป่ะ
นี่
อู้ตุ่มอะไรหอมป่ะ
เปื่อยแล้ว
ทำได้หลายเลย
พร้อมจะกินแล้วนี่
เออ โอเคพี่น้อง
จัด
ส่วนกินจะมาเจอกันไหมครับพี่น้องผลที่บงแล้วครับ นี่ที่ตักที่ถั่วละบันนี่ ส่วนกินต้องเจอกันไหมครับผม จังยาว เอ้ยบุญสร้างไอ้เซฟหง
เสียบบ่
โอ้มันก็โยกเยกโยกเยกเองมันน่ะ
แม่นครับนี่มันหันเอง มันเติมไปเบื่อนี่
อ้าว
จะหน่อยจะหน่อยผมว่ามันไม่ขาดอะไรครับนี่จะหน่อยสร้างเสียบโฮมเสียบโฮมครับผม นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ใส่ละหมอ
เปื่อยแล้วครับเปื่อยแล้ว
จงไว้เขาเบื่อนะ
อือหือผมเลย
เขาเย็นใส่อุ่น
โอ้โหบุญโฮม
นี่ยังคือเลือดเลือดอีก
เอาผัก
โอเคครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอนกินครับพี่น้อง